บรู๊ชลีนะครับ วันนี้เจอกันเพชรนาวี เป็นไงปะทะกันมากี่รอบแล้ว
สองรอบครับ
เราชนะเขามากี่รอบ
สองครั้งครับ
สองรอบนะล่าสุดวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยสิบหก รอบที่แล้วที่ชกกันนะเสมอใช่ไหม
ชนะครับ
อ๋อชนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
นี่ก็ร้อยสิบหกก็ซ้อมอยู่กับพี่ดอนเหมือนเดิมนะ กี่วัน
ประมาณหนึ่งเดือนครับ
เรายังไง บูเปิดเกม เพชรนาวีนี่เขาประเภทยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณห้าสิบแปดครับ สิบหกครับ
สามไฟหลังชนะหมดไหม
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
ฝากเป็นขับเชียร์นะเล็กสุรัตน์
ฝากเชียร์ครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีครับ
สวัสดีครับผมเพชรนาวีวิทยากันทรครับ
เพชรนาวีไปซ้อมอยู่ต่อเยี่ยมส่วนนะโอ้วันนี้มากี่คนเนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ยสี่ไหม กับไอ้บุตรีเราเจอกันไฟนี้ไฟสามอ่ะ
ใช่ครับ
เราเราเราแพ้กันมาสองไฟเลย
ใช่ครับ
เป็นไงมันแพ้ด้วยลูกอะไรมันงั้นมันไง
ไม่รู้
หรือว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
แรงมันไม่ดีหรือมันซ้อมน้อยมันโดนหมัดยังไง
ปาดกับปาด
เอาเนี่ยใหม่นะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
ล่าสุดร้อยสิบหกไหม
ครับ
อ่ะเราเป็นเราซ้อไอ้เราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
อ้าวว่าเจ็ดครับ
ชกมวยมาทั้งหมด
ว่าสิบหกครับ
สิบห้าสิบหกครั้งเองเหรอ ล่าสุดเป็นไง
นี่ครับ
แพ้คนนี้นะอ่ะเราคนจากจังหวัด
ก็ลุง
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์ได้พันลุงเอา
ฝากดาวด้วยเชียร์ครับคืนนี้ทำให้เต็มที่ครับ
คอยจูดีนะเบาโอเค